ไข่แห้งค่ะ กินไร กินเยอะหน้ามันก็เลยไข่นะคะ เฮ็ดหยังละร้านปูกำลัง นั่งไลฟ์สดอยู่ค่ะสวัสดีคุณปู่นายนะคะ สวัสดีปู่นายนะคะ สวัสดีจ้าหลานสาวย่าดูจากเวียดนามนะลูก สวัสดีค่ะ ลูกสาวรอในกลุ่มนะลูกสวัสดีพ่อวิวัฒน์นะคะ สวัสดีแม่นิชานะคะ สวัสดีแม่นิชานะคะ สวัสดีค่ะคุณสวยสวัสดีครับ หลานสาวอยู่นะคะอยู่บ้านครับ รอแต่งหน้าอยู่ <laughs> ตอนนี้ลุงโต้งกับป้าจ๋ากำลังเถียงกันเรื่องตีน้อยนะคะ <coughs> สวัสดีพี่นิวครับ กินด้วยมากินครับผม สวัสดีครูอ้อยค่ะ อาแฮมตัวเสบสวัสดีป้าอุ้มครับ สวัสดีจ้าลูกจ๋าสวัสดีค่ะ ยีหลาว่าแก้มออกแต่ยังกินบ่เซาเต้นนั่นโอ้แม่ขาหนูหยุดกินไม่ได้เลยค่ะใครจะกินก็คือกินเลยค่ะกินอย่างเดียว แต่ไม่ถืออ้วนค่ะจังหลดที่หลัง จากบ้านฮักศรีวิไล เป็นกำลังใจให้พี่อาอายนะครับขอบคุณค่ะ คิดถึงโชคไหมคิดถึงครับ ลูกสาวไปรถกับใครลูก ไปกับพี่แม็กค่ะแต่ว่า ไปประมาณทุ่มสองทุ่มนู่นเลยค่ะ วันนี้หมอลำอลังการโชว์เล่นที่ อะไร <laughs> ก็ไม่รู้ค่ะ วันนี้อลังการโชว์เล่นที่ไหนนะคะลุงโต้งหนูจำไม่ได้หนูไม่ได้ดูคิวงาน อยู่ป.อะไรคะอยู่ม.ครับ คนที่ตะแล่เยอะมาก <laughs> ตื่นเบิดสวัสดีลุงเปานะคะสวัสดีลุงอังเปานะคะ วันนี้เล่นที่ไหนไม่รู้ค่ะ ลุงตุ้งตอบแทนหน่อยค่ะดื่มนมลูกจะได้แข็งแรง หนูดื่มวันละขวดใหญ่ๆค่ะขวดใหญ่ประมาณเท่านี้ ตั้งเป้าหมายความสูงไว้ที่160ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงไหม <laughs> แต่ก็กินนมอยู่ค่ะกินบ่อยกินทุกวัน มั้ง อยู่อุดรบ้านเชียงอำเภอเมืองอุดร ครับ สวัสดีจ้าคุณสายสวัสดีค่ะตามหนูทุกไลฟ์เลยนะลูกถึงเราจะไม่ได้เห็นกันขอบคุณค่ะ FCPRI ค่ะขอบคุณค่ะ น้องไอตอนเย็น กินกับอะไรคืออะไรคะ เจอกัน24งานกฐินบ้านพี่เฟลนะลูกครับ หน้าสดจังใช่ค่ะอัน Facebook เพิ่นเอาฟิลเตอร์ออกหนูก็เลยใส่อันฟิลเตอร์บ่ได้ <laughs> เพิ่นก็เลยต้องเห็นหน้าสดค่ะ หนูใช้แนวบำรุงผมครับอันแต่ว่ามันเป็นของเอียงกับบรูนะคะแต่ว่ามันใส่ดีแห้งค่ะ สวัสดียาวรุณนะคะ โอ้ <laughs> สวัสดีย่าปุ้มนะคะ ใส่เชนแล้วครับ ฟันเข้าเร็วมาก เสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่า คุณปู่ทำอะไรอยู่ข้างล่าง ค่ะทำที่จอดรถ หนูป้าเห็นขนตาในไลฟ์เจนนี่แต่ซื้อไม่เป็น